ในการอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณที่ยึดถือทำมาโดยใช้คำสอนของครูบาอาจารย์นั้น เราจัดงานขึ้นเพื่อเป็นการล้างทุกข์ล้างโศก สิ่งที่มันไม่ดีที่อยู่ในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือลมเพลมพัดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก สิ่งใดที่ติดตามตัวเรามา เราโดนเขากระทำคุณไสยโดนลมเพลมพัด เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าหนทางที่เราเดินไปหรือขับรถไปนั้น จะต้องไปประสบพบเจออะไรกับข้างทางบ้าง เราอาจจะไปโดนสิ่งเหล่านั้นกลับมาทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ดีทำอะไรก็ติดขัดก็มาใช้น้ำมนต์เป็นตัวชะล้าง ไม่ได้ชะล้างได้แค่ร่างกาย แต่เป็นการชะล้างจิตใจเรา ให้มีพละกำลังจะได้สู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้และวันต่อต่อไปข้างหน้า คุณมีทุกข์มาเอาทุกข์มาทิ้งไว้ที่นครยักษ์และคุณนำความสุขกับความสำเร็จกลับไปในแต่ละครั้งที่คุณมาเท่านั้นเอง เรียนเชิญคณะสายมูทุกๆท่านที่เป็นทุกข์อยากให้ตัวเองมีพละกำลังมีแนวทางที่จะไปต่อมีกำลังที่จะสู้ในวันข้างหน้า และก็มีกำลังที่จะเผชิญกับปัญหาในทุกๆปัญหา ทางดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมนั้น ก็กำหนดการอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณขึ้น หนึ่งเดือนหนึ่งครั้ง ในเดือนตุลาก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลา ก็ขอเรียนเชิญให้มาร่วมพิธีกรรมอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาก็ขอฝากไว้ด้วยดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโน